Skinsista เขามีสูตรสีเขียวนะคะเป็นสูตรกระชับรูขุมขนไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเห็นกันหรือยังนะคะแต่ที่จะบอกว่ามันน่าว้าวเนี่ยเพราะว่าสูตรสีเขียวเนี่ยเขามีแบบซองเลยนี่มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่แบบซองนะคะคือแบบซองมันจะรวมทั้ง booster แล้วก็ตัวเซรั่มอยู่ในซองเดียวกันเลยไม่ต้องไปซื้อแยกนะคะแบบนี้คุ้มกว่าซึ่งไอแคร์เนี่ยจะยังไม่เปิดขวดใช้นะคะเพราะว่าอยากลองแบบซองก่อนจะได้รู้ว่าผลมันเป็นยังไงอะไรยังไงคือถ้าดีก็คือจะใช้ต่อแต่ว่าคาดว่าน่าจะดีนะคะนี่นะคะเพราะว่าแบบซองเนี่ยเขาผสมกันมาให้เลยก็คือง่ายต่อคนที่ใช้มากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าจะช่วยกระชับรูขุมขนนะคะลดความมันนะคะต้นเหตุของการเกิดสิวนะคะพอใช้แล้วปุ๊บสังเกตไหมคือรูขุมขนแบบกระชับมากเลยอะตัวนี้ท่าทางจะปังว่ะท่าทางจะมาแรงอยู่นะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันต่อค่ะ นี่ทุกคนจะบอกว่าเทคนิคการแต่งหน้าอย่างหนึ่งอ่ะคือถ้าเราลงสกินแคร์ที่มันช่วยให้ผิวของเรามีความเรียบเนียนเนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้ไพรเมอร์นะแล้วก็จะลดปัญหาการอุดตันไปได้เยอะสังเกตว่าตอนนี้เอแคร์สามารถลงรองพื้นได้ง่ายมากแล้วก็หน้าแก้มเห็นปะมันจะมีความเนียนไวกว่าปกติมากๆ